อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ แอร์ Mitsubishi เป็นแอร์ที่มีต้นกำเนิดดั้งเดิมมาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในประเทศไทยนั้นได้แบ่งออกเป็น 2 แบรนด์นั่นก็คือ Mitsubishi Heavy Duty แล้วก็ Mitsubishi Electric โดยทั้งคู่มีจุดเด่นในเรื่องของความทนทาน ฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัย แล้วก็ประหยัดพลังงาน อีกทั้งยังมีให้เลือกหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นระบบ Fixed Speed แล้วก็ระบบ Inverter โดยในคลิปนี้นั้นผมมาแนะนำ 8 แอร์ Mitsubishi รุ่นยอดนิยม ที่ใช้สำหรับติดตั้งในห้องขนาดเล็ก ขนาดกลาง แล้วก็ห้องขนาดใหญ่ และที่สำคัญประหยัดไฟเบอร์ 5 จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ แล้วก็เริ่มจากตัวที่ 8 Mitsubishi Electric แอร์ติดผนัง Happy Inverter รุ่น MSY KY09VF เป็นแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ประหยัดพลังงานทำความเย็นได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยระบบ Fast Cooling ให้แผ่นกรองฝุ่นแบบ V-Air Filter ทำให้อากาศบริสุทธิ์กำจัดเชื้อไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถกรองอากาศฝุ่น PM 2.5 ได้อีกด้วยครับ ตัวแอร์ยังสามารถตรวจสอบความผิดปกติของเครื่องได้ด้วยตัวเอง เพียงกดปุ่ม Error Code เท่านี้ก็สามารถตรวจสอบได้แล้วครับ แล้วก็ระบบคอยล์ก็จะเป็น Multi Flow Condenser ทนทานใช้วัสดุคุณภาพสูง แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประหยัดพลังงานหรือว่าประหยัดไฟเบอร์ 5 ให้ค่า SEER อยู่ที่ 18.15 รับประกันคอมเพรสเซอร์อยู่ 5 ปีสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่เริ่มต้น 12,590 บาท ไปจนถึง 14,990 บาท ต่อมาตัวที่ 7 Mitsubishi Heavy Duty Non-Inverter Kaze Series รุ่น SRK 13C XV สำหรับแอร์ตัวนี้นั้นนะครับ เป็นระบบ Air Fixed Speed ให้ระบบกระจายลมพลังงานสูงกรองฝุ่นขนาดเล็ก ให้อากาศสะอาดสดชื่นนะครับ Air Distribution System ด้วยระบบกระจายลมสามารถส่งลมได้ไกลสูงสุดถึง 17 เมตร แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องด้วยโหมดพลังงานสูง แอร์เย็นเร็วยิ่งขึ้น ด้วยระบบ High Power ครับ ตัวแอร์สามารถไล่ความชื้นในคอยล์เย็น Self Clean Operation ก็จะหมดกังวลเรื่องความชื้น แล้วก็กลิ่นอับแถมยังฟอกอากาศด้วยแผ่น Nano Air Filter ก็คือกรองฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 ให้สะอาดหมดจดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โดยตัวแอร์นั้นประหยัดพลังงาน หรือว่าประหยัดไฟเบอร์ 5 ให้ค่า SEER อยู่ที่ 13.23 รับประกันคอมเพรสเซอร์จำนวน 5 ปี โดยราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ที่ 12,400 บาท ไปจนถึง 31,200 บาท ตัวที่ 6 Mitsubishi Heavy Duty แอร์ติดผนัง Standard Inverter Hoshi Series รุ่น SRK 15YYP แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ให้โหมด Pulse Amplitude Modulation เพื่อที่จะปรับความถี่ในการทำงาน ก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพ ตัวเครื่องออกแบบช่องลมแบบ Jet Flow เย็นเร็วขึ้น แล้วก็กระจายอากาศได้ไกลสูงสุดถึง 17 เมตรเลยครับ แถมยังมีแผ่นฟอกอากาศแบบ Anti Allergy และ Activate Carbon ก็จะทำการยับยั้งสารก่อภูมิแพ้ แล้วก็ขจัดกลิ่น แล้วก็ฟอกอากาศด้วยแผ่น Nano Air Filter กรองฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่ออากาศที่บริสุทธิ์ แล้วก็สะอาดสดชื่นนั่นเองครับ ตัวเครื่องให้กำลังไฟ 1,420 วัตต์ ประหยัดไฟเบอร์ 5 จำนวน 1 ดาว ให้ค่า SEER อยู่ที่ 18.37 รับประกันคอมเพรสเซอร์อีก 5 ปี สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 13,800 บาท ไปจนถึง 31,000 บาท ตัวที่ 5 Mitsubishi Electric แอร์ติดผนัง Mr. Slim Super Inverter รุ่น GY Series แอร์รุ่นนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ประสิทธิภาพสูงในการประหยัดพลังงาน แล้วก็ให้ความเย็นสบาย แล้วก็ไร้เสียงรบกวนครับ ให้เทคโนโลยี Sleep Mode ทำให้นอนหลับสบายได้ตลอดทั้งคืน พักผ่อนได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ในส่วนของการปรับความเย็นก็จะเป็นระบบ Fast Cooling ปรับความเย็นได้ในระดับที่ต้องการ แล้วก็เข้าสู่โหมดปกติโดยอัตโนมัตินะครับ ให้เทคโนโลยีเพื่ออากาศสะอาด PM 2.5 Filter โดยการกรองแล้วก็จับสิ่งที่ปนเปื้อนในอากาศได้อย่างสะอาดหมดจดนะครับ ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 3 ดาว ให้ค่า SEER อยู่ที่ 22.06 รับประกันคอมเพรสเซอร์ 5 ปี ตัวที่ 4 Mitsubishi Heavy Duty แอร์ติดผนัง Standard Inverter Haru Series ให้ระบบ Jet Flow กระจายความเย็น เย็นได้ไกลสูงสุด 12 เมตร แล้วก็เย็นเร็วภายใน 15 นาที มีโหมดไล่ความชื้นในคอยล์เย็นด้วย Self Clean Operation ก็จะหมดกังวลเรื่องความชื้นแล้วก็กลิ่นอับครับ และยังกรองฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 ด้วยแผ่นกรองอากาศ Nano Air Filter ก็จะลดปัจจัยการก่อภูมิแพ้ด้วยแผ่นฟอกอากาศแบบ Anti Allergy แล้วก็ Activate Carbon ยับยั้งสารก่อภูมิแพ้ แล้วก็ทำการกระจัดกลิ่นนั่นเองครับ ตัวเครื่องให้กำลังไฟ 1,180 วัตต์ มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 จำนวน 1 ดาว ให้ค่า SEER อยู่ที่ 19.89 รับประกันคอมเพรสเซอร์จำนวน 5 ปี สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ที่ 19,400 บาท ไปจนถึง 35,200 บาท ตัวที่ 3 Mitsubishi Heavy Duty แอร์ติดผนัง Deluxe Inverter Yuki Series รุ่น SRK 10YYS แอร์ตัวนี้ควบคุมการใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนด้วย Wireless Control System สะดวกสบายด้วยการควบคุม ทำงานด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ก็จะประหยัดไฟแล้วก็ควบคุมการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ คอยล์ทองแดงแท้เคลือบ Blue Fin ทนทานต่อการกัดกร่อน แล้วก็คงทนต่อการใช้งาน ให้เทคโนโลยีวิตามินซีฟิลเตอร์ด้วยนะครับทำการปล่อยวิตามินออกมาพร้อมกับอากาศที่บริสุทธิ์ก็จะช่วยคงความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานั่นเองครับ ตัวเครื่องให้กำลังไฟ 675 วัตต์ แล้วก็ประหยัดไฟเบอร์ 5 จำนวน 3 ดาว ค่า SEER อยู่ที่ 2.73 รับประกันคอมเพรสเซอร์จำนวน 5 ปีสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 15,800 บาท ไปจนถึง 38,100 บาทครับ ตัวที่ 2 Mitsubishi Heavy Duty แอร์ติดผนัง Super Deluxe Inverter Fuyu Series รุ่น SRK 50ZSXS เป็นแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟเบอร์ 5 จำนวน 2 ดาว มีฟังก์ชัน Click Lock เหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กเล็กครับ ให้โหมด Eco ปรับการทำงานให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปิดอัตโนมัติเมื่อไม่มีคนอยู่ มี Motion Sensor จับความเคลื่อนไหว แล้วก็ช่องลมแบบ Jet Flow ส่งลมไกลสูงสุด 15 เมตร อีกทั้งยังมีการตั้งค่าการทำงานเปิดปิดด้วยตนเองแบบรายสัปดาห์ได้ด้วยนะครับ ด้วยฟังก์ชัน Weekly Timer ตัวเครื่องนะครับก็จะมีกำลังไฟอยู่ที่ 1,247 วัตต์ ให้ค่า SEER อยู่ที่ 22.18 รับประกันคอมเพรสเซอร์จำนวน 5 ปีครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 28,000 บาท ไปจนถึง 48,100 บาท แล้วก็ตัวที่ 1 Mitsubishi Electric แอร์ติดผนัง Standard Inverter JY36 Series รุ่น MSY JY36 VF เป็นแอร์ที่ทำงานด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ประหยัดพลังงาน มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 จำนวน 1 ดาว ปรับอุณหภูมิให้ลดลงได้รวดเร็ว ด้วยระบบ Fast Cooling มีแผ่นกรองฝุ่นแบบ V-Air Filter ทำให้อากาศปลอดภัยจากเชื้อไวรัส เชื้อรา ฝุ่น แล้วก็แบคทีเรียครับ สามารถตรวจหาความผิดปกติของเครื่องได้ด้วยตัวเอง ง่ายเพียงแค่กดปุ่ม Error Code ส่วนการทำงานก็จะทำงานแบบ Quiet Level ทำงานเบาทำให้เสียงเงียบ สนิท ปรับแรงลมให้อยู่ในระดับต่ำสุด ก็จะทำให้หลับสบายตลอดคืนด้วย Sleep Mode นั่นเองครับสำหรับตัว แอร์นั้นนะครับ จะให้ค่า SEER อยู่ที่ 18.27 รับประกันคอมเพรสเซอร์จำนวน 5 ปีสำหรับราคาค่าตัวจะอยู่ประมาณ 6,990 บาท ไปจนถึง 63,130 บาทครับ ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 8 แอร์ Mitsubishi ในปี 2025 นี้ เรียกได้ว่าน่าสนใจทุกตัวเลยทีเดียวครับ โดยในเรื่องของค่า SEER หรือว่าค่า SEER หรือค่าประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานตามฤดูกาลก็จะเป็นค่าที่เริ่มจากการนำปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของแอร์ เช่นเมื่อโดนความร้อนสะสมจากแสงแดด หรือว่าความเย็นจากวันที่อุณหภูมิต่ำซึ่งจะทำให้ได้ค่าประสิทธิภาพการใช้งานพลังงานที่มีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในค่าที่มีความสำคัญในเรื่องของการตรวจสอบค่า SEER หรือว่าค่า SEER นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานนั่นเองครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ